เข้ามาแล้ว
ไหนก็ได้อะมาเจอกันก่อน
เออ อย่าเหมือนเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้ก็วิ่งสุดชีวิตนะไอ้โบ๊ทชอบถ่วง
เอาละเว้ย
กูอะ
เอา
นีออน
วิ่งนำกูอะวิ่งนำ
เอาเอาเอาละเว้ย
นี่ไอ้มิส
โอ้โห
mission ของ faction แรกเสร็จกันหมดยังครับ
กูเซ็นหมดแล้ว
กูเหลือเอไอ
เสร็จแล้ว
เอ้ย ยู เอ วี ยู เอ วี
โอเค โอเค
เล่นไปเถอะเดี๋ยวก็ครบ mission น่ะอย่าซีเรียส
เขาบอกให้ไปเจอ Police Academy เลยครับ
จัก
มาตามกูมาตามกูมากูไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ติ๊กดิ
ติ๊กแล้วไงไม่เห็นเหรอ
เห็นรถ
เออติ๊กที่รถไงสามร้อยเมตรอะสี่ร้อยเมตรอะโอ้โหเหี้ยเต็มเลยสัตว์
เฮียสามร้อยเมตรว่าวิ่งวิ่งไป
เดินไป Police Academy เลยมึงเดินไป
เออ
Police Academy เลยบอส
เป็นใกล้เคียงกันเลย
มันไม่มีรถนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปเจอเนี่ย
อย่า
ไม่เรา
ถ้า
เดินก็ถึง
วิ่งไปเลย
เจอ
ไอ้เหี้ยแค่สามร้อยเมตรไอ้สัตว์ต้องหารถแล้ว
ถ้าเจอคนทาง ถ้าเจอคนถ้าเจอคนทางน้ำอย่ายิงเว้ย
โอเค
มาทางเรือ
อ่า
ยิงสามชาบอกแล้วกัน
คันเลย คันมือเลย จะเอาคืนเฮียแพทซะหน่อย
นี่นี่พี่นนท์ขึ้นตรงนี้ปั๊มน้ำมันนะ
ระวังขวายิง โอเคมันไม่ยิง
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ย ทำไมมันกดชิปไม่ได้วะกูกดอะไรอยู่วะเนี่ย
ไม่ไม่มันวิ่งอยู่
ไม่ใช่ตัวกูอะ กูกดอะไรไม่ได้เลย
อ้าว
อ่าเรียบร้อยหัวตี้กูไปแล้ว
โอเคโอเคได้แล้ว
มีฮอลงอ่ะ
หายแล้วต้องเปิด
เออมีฮ
นี่ปั๊ม
แผนที่ถึงจะหาย
อลง
น้ำมันนี้ปั๊มน้ำมัน
มีฮอลงเลยอ่ะ
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
ไอฮอนี่มัน เอ ไอ หรือว่าคนวะ
เฮ้ยเฮียบนตึกโพลิสมี มีอยู่นะ ไอ้น้ำมึงตามกูมาอย่างเนี้ย
นี่ยังอยู่หลังมึงเลยเนี่ย
โอเค
มีอะไรไหมมีปืนอะไรน่าสนใจ
บวกแม่งพร้อมกันนะ
เดี๋ยวดูรอรอยทำก่อนทำไม่ถึง
วิ่งช้าไอ้ยี่กว่า อาร์ พี เค มาไอ้สัตว์
เนี่ยมันยิงอัดมึงแล้วเนี่ยน้
รอยทำก่อนทำมันโล่ง เนี่ยโบทชอบทิ้งเพื่อน
ำไอ้สัตว์พอกูเร็วก็มาบอกกูทิ้งเพื่อนเย็ดแม่
เฮ้ยคนว่ะเจอคนเจอคนเจอคน
มาแล้วมาแล้ว
คนหรือบอท
อีกแล้วเหรอ
ใส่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 
ถึงแล้วกูถึงแล้วนะ
ดิมาทางกูดิ
คนไหนอ่ะแพท
อยู่ตรงเนี้ยอยู่แถวเนี้ย
อ๋อเห็นแล้ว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 เห็นปะวิ่งควายอยู่พี่จักร
มาดิมาดิมาดิ
คนทั้งนั้นเลยอะ
เฮ้ยใครปาสโมกอะ
มาดิเพื่อน
เฮ้ยคนคน
ไม่ได้ไม่ใช่กู
หนีออกซ้ายหนีออกซ้าย
ไปเถอะไปเถอะ
ใครปาสโมก
ไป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 
เราเราต้องคุ้มกันให้แพทพี่ให้แพทเดินมาก่อนไม่ใช่เราหนี
ใครใครต่อยแซมไซอ่ะ
ไปไปไป วิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
เฮ้ยใครปาสโมกเนี่ย
เฮ้ยฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้เจอคนอยู่ใกล้ๆนะ
มีคนนะมีคนนะ
คนไม่ได้ปา
มันมี
ออกไปทาง
สโมกเนี่ย
สโมกอ่ะ
ขวา
เรารีบ
ใช่
ใครสโมก
หาเตียงก่อน
ใช่ใช่
อัดตูดเราวะ
เฮ้ยแก๊ง
เฮ้ย
แก๊งนี้เข้ามาทางปั๊มน้ำมันนะ
โอเคเห็นแล้ว
ใช่ไหมนั่นพวกมึงปะ
ทาง
เฮ้ยเราไปทางนี้ดีกว่าเราอยู่
กูอยู่ตรงกลางอยู่อยู่ข้าง
โอเคโอเค
ริมรั้วเนี่ย
ใต้ระหว่างระหว่างตึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ยเหี้ย
เอ้าไม่ใช่พวกเราเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
คุยเหอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมอยู่ Police Academy
ฝั่งนี้อยู่ตรงที่เติมน้ำมัน อี วี
เฮ้ยมันเข้าแล้วมันเข้ามาแล้ว
ตายหมดตี้
อื้อหือ
อืม
เจอคนเหรอ
โอ้
อืม
ใช่ เข้าใจว่าพวกเดียวกัน
เหี้ย
ผมอยู่ Police Academy อยู่เลยพี่
Stanley left the game
โอ้เราถอยเลยเพื่อนเราไปปั๊มเลย
อยู่ตรงไหนวะ
เราถอยกลับปั๊มเลยเพื่อน
ทำมาทำ
ออก
ปั๊มมีคนนะเห็นปะ
ใช่ใช่เข้าใจว่า
อืมก็นั่นแหละที่ที่
เนี่ยที่หอล่วงปะ
รูทรูทอยู่เลยรูทอยู่เลย
เพิ่งยิงที่มึงยิงพวกกูไปอ่ะที่มึงยิงพวก
เอาเอายิงป่ะ
เอาดิเอาดิ
อัดเลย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 
ยิงป่ะ น็อกหนึ่ง
เกาะแตกเกาะแตก
จะเกือบน็อกอีกตัวหนึ่ง
ตามดิตามดิ
บวกเลยบวกเลย
เกาะแตกเกาะแตก
เฮ้ยสัตว์แม่งพูดภาษาอาหรับไอ้เหี้ยแม่งเปิดไมค์พูดในเกมเฮ้ยมันน็อกอยู่อะมันแบกอยู่อะมันแบกอยู่อะบวกเลยกูค้ำให้อยู่ตรงนี้
อ้อมมาแล้วกูอ้อมมาแล้ว
ทำไมที่นี้แม่งสวยทุกทีเลยวะ
เฮ้ยอยู่นี่นี่หลบอยู่นี่หลบอยู่นี่ไอ้ห่าเข้าเลยเข้าเลยมันอยู่ในหญ้าอยู่ในหญ้าแม่งมีตัวอยู่ในหญ้า
น็อกอีกหนึ่ง ตายยังตายยังตายหมดแล้วนี่
ตายแล้วตายแล้วกูตายไปแล้ว
เออกูฆ่าไปสองแล้วเนี่ย
ชุบเลยชุบเลย
ชุบไม่ได้ชุบได้ปะเออชุบได้เออเออ
ได้
นี่คือมันหมดตี้มันแล้วป่ะ
หมดน่าจะหมด
หมดตีแล้วหมดตีแล้วอีกสองตัวตายอยู่ข้างหลัง
ส่วนเราก็หมดตี้
มันเหลืออีกตัวเปล่ามันต้องสามนะ
หมดแล้วหมดแล้วสามแล้ว
กูยิงไงผู้หญิงตรงนี้แล้วแม่งไปโดนไอ้นู่นไอ้โดนไอ้ไอ้ตัวในนั้นตัดไป
น็อกน็อกข้างหลังสอง กูไปตุ๋ยตูดมัน มันออน full auto วะไม่ใช่ burst
อ่ะไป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 ไหนนะ
มันปรับโหมดได้
มันมี auto ด้วยเหรอ
ไม่ส่วนใหญ่ เอ็ม สิบหก มันเป็นมันเป็น burst
เราไปนู่นมาที่ที่ติ๊กใช่ปะ
ใช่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 มีรถมีรถมีรถนะ
เออไปเลยไปเลยเพื่อนออกเลยเราจะได้เล่นหกคนบ้าง
ไม่ถึงมีรถขับมาหรือว่าอะไร
เอาแม่งดิ
คนหรือเปล่าวะนะ
เข้าเข้าไปตัวหนึ่งอ่ะเกาะเกาะฟ้า
หนีแล้วล่ะ
ไปเลย
แล้วมันไม่สนใจตรงนี้แล้วล่ะ
คือยังคิดอยู่ว่า เอ ไอ มันขับรถได้ป่าวะ
ไปได้เกมเฮียอะไร เอ ไอ ขับรถ
เกมนี้ไง
แต่เฮียตีเมื่อกี้แม่งโง่แม่งรูทมันเลยรูทเพลินเกินห้ามใจเลย
เออ
โดนซะ
รู้อะไรวะของแม่งกากาก
แต่เกาะมันใหญ่เปล่าวะเมื่อกี้
แม่งดุมดมกันใหญ่เลย
ยิงแม่งไม่ร่วงสักที
จกกันใหญ่เลยมีกล่องกระสุนอีกปะ
มีมีกูเก็บจากไอ้
เติมให้เต็ม
กล่อง
พวกเมื่อกี้มาเต็มเลย
ก่อนออก
กูมีกล่องเติมกระสุนอยู่กูแบ่งมาด้วย
ออกมาสองกล่องเลยเมื่อกี้
อยากเติมกระสุน เอ็ม สี่
เก็บขยะไปละ
ฮะ
คุยขยะไอ้เหี้ย
คุยขยะ
เรนเจอร์
เหี้ยโคตรกังเลยเหี้ยเก็บหมด
เรนเจอร์
ไป
ที่
คุย
แล้วกู
ไปคุยขยะ
ขยะ
ว่ายน้ำแล้วโตโน่
<laughs> เรนเจอร์คุยขยะ
เหี้ยมันว่ายน้ำเก่งจริงเลยเหี้ย
ไม่ว่าแล้วก็เร็วไอ้เหี้ย
กดชิปไง
ไอสัตว์เร็วกว่าวิ่งอีก ใครมี shotgun วะ เดินนำดิ
มี flashbang อะ
นี่เห็นแล้วเหรอฝั่งนู้นฝั่งนู้น แตกแตกแตก
อ๋อไอ้เหี้ยบอท
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หูอย่างแรงเลย เอ็ม สิบหก ไอ้เหี้ย
ใครสิบหกใคร
กู
กูยิงตาย
ไม่อีกตัวหนึ่งอ่ะสองเม็ดแม่งแบบ
activate แล้วนะ
ไอ้ที่เห็นเลย เราจะเห็นคนรอบๆนี้
แล้วเราก็หนีเลยใช่ไหม เรียบร้อยไหมภารกิจได้ปะ
นี่ไงเต็มเลย
ไหนคนเนี่ยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
จุดแดงๆเนี่ย
อ๋อสองตัว ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
สองตัวยี่อะไรข้างล่างเต็มเลย
บอทหรือเปล่า
เห็นเปล่าเนี่ย
แล้วเราก็หนีไปเลยดิ หนีไปเลยแล้วเราก็
เนี่ยงั้นมึงพาเลยกูไม่มองเหี้ยแล้ว
extract เลย extract เลย extract เลย ไม่ extract เราไกลจังวะ <laughs> น้ำจิ้มที่เอาไหนก็ได้
นะมึงหารถไหม
มีกล่องเก็บกระสุนอยู่เนี่ยนะ
แหมขอรูทเพลินไหนวะกล่อง ไม่เห็นมีกล่องเหี้ยอะไรให้กูเลยกระสุน
กูเก็บมาแล้ว
ไอ้เหี้ย มึงจะบอกกูทำเหี้ยอะไร
เอาดิ จะเติมกระสุนปะล่ะ
เติมเติมขอเติมเอ็ม
อ่าเอาไป
สี่ หน่อยเอากระสุนเขียว เฮ้ย Ford Ranger Raptor ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นได้ยินเสียงใครยิง
บอทบอทบอท ไม่ต้องสนใจ
แล้วมึงวิ่งไปไหนอะ
ไม่ต้องสนใจขึ้นเลยเพื่อน Ford Ranger Raptor
ไปไหนแล้ววะอ๋อเห็นแล้ว
ครับ เร็วๆดิไอ้เหี้ย แล้วบอกทางกูด้วย
มึงหนีกูอ่ะเมื่อกี้กูนั่นอยู่
บอกทางด้วยทางไหน
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยบอกทางหน่อย
เฮ้ยมีฮอวิ่งขึ้นขึ้นจากเราไปเมื่อกี้ป่ะตรงไปตรงไปตรงไป
ไอ้เหี้ยไอ้ที่ใกล้สุดคืออันเนี้ย
ตรงไปเรื่อยๆ เออนั่นแหละ
เนี่ย ปิงให้ละใกล้สุด
ขับรถยังไงของมึง
โอ้แปดร้อยเมตร
มึงต้อง <laughs> มึงมึงต้องออกจากเมืองก่อน
ตรงไปตรงไป
ออกจากเมืองก่อนเพื่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
ถึงแล้ว
คนคน
ลงเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยล่วงเลย
เอาล่วง ชิบหายแล้ว
เหี้ยมึงอย่าเพิ่งล่วงหมดดิ
จะตายเพื่อนอย่าตาย
อ๋อบอทนี่ว่ะ มันไม่ยิงเราเลยเห็นปะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะแม่งกระดึบกระดึบกระดึบอยู่เนี่ย ไม่ยิงเหี้ยอะไรโดนซับเลย
ยิงยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ เออ ช่วยช่วยโบ๊ทก่อน <laughs> มาแล้ว ช่วยด้วย
คานมาเพื่อนคานมา เดี๋ยวกูค้ำให้
แม่งคนสู้ชีวิตเลยยังต้องขาดไว้ให้จุ๊บ
เมื่อกี้ตัวติดอยู่ตรง ไม่ตัวกูติดอยู่ตรงร่องในร่องร่องประตูอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีกูไม่มีเกาะแล้วว่ะ
ไอ้
เนี่ยเก็บจากพวกที่มัน พวกที่มันร่วงอะ
มีล่วงตั้งหลายตัว
คอก่อนกูคอก่อน
ข้างในข้างในข้างใน
เฮ้ยเราเข้าไปหลบข้างในดีกว่า เฮ้ยอยู่นี่ตกใจ ทำทำทำกูมีเกาะ
มีเกาะอีกไหมจ้า
ทำทำมานี่ เกาะไป
โอ้ยเฮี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 ย
นี่นี่ ไอ้โบ๊ทออกมานี่
ออกมาเฮียอะไรกูอยู่ตรงนี้
โบ๊ทเกาะ นี่
เออเออ
เฮ้ยรถมารถมารถมาคนคนคน
หายละ
ลงมาแล้วลงมาแล้วเห็นเปล่า คนคนคน
ดูข้างหลังให้อยู่นะดูข้างหลังให้อยู่
อยู่นี่นะอยู่นี่นะ
เปิดไมค์บอกมาดิจอยตี้จอยตี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตายแล้วเหรอ
ไอ้กูอยู่
ไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นฮอขึ้นฮอ
ไอ้เหี้ยมัน มันยังอยู่มันยังอยู่ หลังรถขาวรถขาว แม่งยิงกูแตกเลย
ไอ้เหี้ยมันปาแฟลกมาไอ้สัส
นั่นแหละนั่นแหละข้างหน้านั่นแหละ
ไม่ต้องออกไอ้เหี้ยไม่ต้องออก
มันยังไม่ขึ้น กูโดดขึ้นไปไม่ได้อะเมื่อกี้ ยังไม่ทัน นี่นี่ข้างหน้านี่
เฮ้ยยังอยู่
ขวาขวาขวาบด
โอ้ยิงไม่แม่นดิบอส
ไอ้สัตว์น็อกแล้ว
โอ้ยสวยสวยสวย
โอ้ยิงไม่แม่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปได้แค่นี้แหละ
แม่งเกาะอะไรวะทำไมเกาะม่วงอ่ะ
เออ เกาะม่วงก็คือสามเกาะใหญ่สุด
โอ้สามตัวเพื่อน ยังเหลือสามตัวอยู่
ไปแค่นี้แหละ
เมื่อกี้กูยิงมัน
เลย
สวยแล้ว
เกาะแตกไปแล้วเสียดาย